สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันในทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานนี้ ขอแสดงความยินดีกับคนที่เห็นคนที่เจอด้วยนะคะ สำหรับสูตรนี้ล่างเข่า20ตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขออก2ตัว ล่าง20สูตรนี้เข่าตรงๆเลยเด้อ พี่น้องเอ้ย สุดโค้งสุดท้าย บ่เขาเลขชน40 04 94 49บ่เขา มาเข้าชุดนี้เข้า20เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่เป็นการเสียเวลาบ่รอช้า ตามต่องวดใหม่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขออกแล้วก็เฮ็ด ลงให้เลยค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นสูตรใหม่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นงวดใหม่ค่ะว่าเป็นสูตรใหม่สูตรเก่าสูตร20นั่นแหละค่ะ งวดประจำวันที่16เดือน6ปี68เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขคำนวณได้ก็คือ37 38 57แล้วก็58เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านคือเก่าเด้อค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แนวทางล่าง สูตรนี้งวดที่แล้วเขาตรงๆเด้อค่ะ คลิปก็ลงให้ เห็นให้เบิง จุดโค้งสุดท้ายก็ถ่ายสูตรนี้ให้เบิงนำ สูตรก็มีให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อนๆว่าอยากได้สูตร ก็ตามที่เห็นเลยค่ะพี่น้องค่ะเอา เลขรางวัลที่หนึ่งตั้ง ขีด ที่ขีดไว้น่ะขีดหนึ่ง กับ2ขีดน่ะบวกกันคันขีด2ขีดน่ะคือบวกกัน2ครั้ง แล้วก็มาบวกค่าคงที่4หลักหน่วยกับบวกค่าคงที่ด้วย3ค่ะพี่น้องค่ะสูตรง่ายๆ เพื่อนๆก็เอาไปแก้สูตรได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ37 38 57 58เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เสียงก็เป็นแป่งๆเมื่อคืนนี้ จะลอง20กัน นิดหน่อย ผู้ใดเห็นผู้ใดพอก็ซื้อสิสุขได้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดได้ตามผู้ใดได้ ซื้อนำก็ขอแสดงความยินดีด้วย ผู้ใดบ่ เห็นผู้ใดบ่ตามก็ หมดไม่ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตามต่องวดใหม่เนาะ หวยออกเมื่อวานมื้อนี้ก็ลงให้เลย บ่ให้รอนานบ่ให้รอช้าค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 ปี 68 ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า รู้สึกว่าเขาหลายสูตรอยู่เนาะค่ะ20ล่าง เขาอยู่3สูตรเดี๋ยวสิทยอยลงให้เลยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เอา สูตรนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า